สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลขวิ่งบน2ตัวนะครับ2สูตรนะครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาทั้ง2สูตรนะครับงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรนี้นะครับได้2กับ7นะครับได้7กับ2นะครับกับผลรางวัลที่ออก9 0 7เข้ามาที่เลข7นะครับ สูตรนี้สถิติก็ถือว่าเดินดีนะครับจากงวดที่ออก106ครั้งที่1นะครับ เข้ามายังไม่ผิดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12งวดติดนะครับกับสูตรนี้นะครับแล้วก็สูตร ที่2นะครับของงวดที่แล้วนะครับลงไว้ ได้6กับ7นะครับก็ชนกันที่เลข7นะครับงวดที่แล้วนะครับ กับผลรางวัลที่ออก907นะครับ ก็2สูตรนี้ชนกันที่เลข7นะครับงวดที่แล้วถ้าใครได้ดูก็คงจะเห็นนะครับว่า เป็นสูตรที่ลงไว้จริงนะครับ ไม่ได้มาเขียนใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับงวดนี้มาตามกันดูว่าจะได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็จะไปต่อหรือไม่จะมีตัวชนหรือไม่นะครับงวดที่แล้วชนกันที่เลข7งวดนี้จะ ได้ตัวชนจะมีตัวชนหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับหรือว่า ถ้าจะนำไปใช้นะครับ เพราะว่าสูตรก็ มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตเราก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก093นะครับ2ตัวนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งหรือว่าเลขเด่น2ตัวไม่ปักหลักนะครับงวดที่แล้ว งวดแรกได้2กับ3นะครับกับผลรางวัลที่ออก093เข้ามาที่เลข3 0กับ1นะครับเข้ามาที่เลข1นะครับ0กับ1นะครับเข้ามาที่เลข1นะครับ1กับ2นะครับออก411นะครับ7กับ8นะครับออก417นะครับเลข7เข้ามา2กับ3นะครับออก652นะครับเลข2เข้ามา แล้วก็6กับ7นะครับ ออก873นะครับของงวดที่แล้วนะครับ6กับ7ออก907นะครับ ก็เข้ามาที่เลข7นะครับ งวดแรกที่ลงนะครับคืองวดที่ผ่านมานะครับ1 เมษายนงวดนี้งวดที่2นะครับที่เราจะมารอลุ้นนะครับมาตามลุ้นดูว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็ตามนี้นะครับตัวแรกหลักแสนนะครับหลักแสนแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1นะครับ แล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักแสนก็คือเลข0 10หน่วยหน้าครั้งที่1นะครับ คือเลข1หลักสิบหลักหน่วยนะครับ แล้วก็หลักสิบของ เลขท้ายครั้งที่2เลข9นะครับบวกกันแล้วได้11นะครับ สูตรนี้เพิ่ม1แต้มนะครับ ได้เลข2 16 เมษายนนะครับ66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับเลข1หรือว่าเลข2นะครับ หรือว่าจะไม่มานะครับสถิติของสูตรนี้เข้ามากี่งวด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดติดงวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ1 เมษายน วันนี้งวดที่2ที่เราจะมาลุ้นกัน เรามาดูสูตรที่2นะครับจะมีตัวชนไหมงวดนี้ สูตรนี้เข้ามาก่อนนะครับเข้ามาก่อน หลายงวดอยู่นะครับ4งวดนะครับเข้ามาก่อน เป็นตัวเลข2ตัวเหมือนกันนะครับไม่ปักหลัก งวดแรกจากงวดที่ออก016 106นะครับครั้งที่1นะครับเข้ามา สูตรนี้จะบวก5นะครับได้ตัวแรกแล้วก็บวก5นะครับงวดนี้1กับ6นะครับเข้ามา2ตัวนะครับนี่ก็2ตัวบางงวดก็จะเข้ามา2ตัวนะครับบางงวดก็ตัวเดียวนะครับ1ตัวนะครับเข้ามา1ตัว ของงวดที่แล้วก็1ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้นะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับสูตรที่2นะครับที่เราเอามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10บนนะครับแล้วก็หลัก10หลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่1นะครับ10บนนะครับเลข0 10หน่วยท้ายครั้งที่1นะครับ เลข9แล้วก็เลข8บวกกันแล้วได้17นะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ7บวก5นะครับเป็น12นะครับได้เลข2นะครับ ได้7กับ2ตัวเดิมนะครับ16เมษายนนะครับ66จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในงวดวันที่16เมษายนนะครับ7กับ2นะครับจะ ไปต่อหรือเปล่านะครับ7กับ2มา2งวด3งวดติดนะครับงวดนี้ นี่ก็มาเลข7หรือว่างวดนี้จะมาเลข2นะครับ ถ้าเรามาดูตัวชนนะครับมีตัวชนนะครับงวดนี้2สูตรนี้ก็คือนะครับตัวที่ชน เลข2นะครับ เลข7จะมาอีกหรือไม่นะครับงวดที่แล้วมาแล้วเลข7คิดว่า ถ้าให้มองก็ น่าจะมองไปที่เลข2นะครับงวดนี้ เลข2นะครับจะมาในหลักไหนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลขเด่นไม่ปักหลักนะครับไม่ปักหลัก1กับ2สูตรนี้7กับ2ถ้าวัดใจตัวเดียวก็เลข2นะครับตัวชนนะครับ ท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สูตรนี้สถิติถือว่าเดินดีนะครับ12งวดติดยังไม่ผิดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับจะมาไหม วันนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ